เริ่มแล้วครับกับสีเฟกนะฮะ หลังจากที่เราได้ไปปรับสภาพสีพื้นขณะนี้นักเรียนกำลังลงเฟกกันให้ทั่ว เฟกนี้คุณสมบัติก็จะทำหน้าที่ดูดแผ่นทองนะครับเดี๋ยวเอาไปตากและใช้มือสัมผัสให้หนึบๆนะครับแล้วก็มาผนึกแผ่นทองกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปครูสาธิตการลงทองให้ดูนะฮะ ต้องเกลี่ยให้ทั่วๆนะครับเพราะว่าถ้าตรงไหนที่ไม่โดนสีเฟกเดี๋ยวอีกสักครู่นึงเวลาลงทองเนี่ยมันก็จะฟ้องเลยนะครับว่า สีเฟกยังไม่ทั่วตรงบริเวณใดทองก็จะไม่ติดนะครับ สำหรับสีเฟกเนี่ยที่ลูกจิ้มเนี่ยพยายามจะจิ้มแต่ปากตรงผิวมันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแต่น้ำมันเข้าไปความเข้มข้นมันอยู่ตรงก้นกระป๋องตามที่ครูอ๊อดคนให้ตอนแรกแล้วนะครับนักเรียนต้องพยายามคนเอาความเข้มข้นขึ้นมา จิ้มแต่ผิวปากของมันมันจะได้แต่น้ำมันไปอะครับ แล้วทาเนี่ยพื้นด้านในไม่ต้องนะครับพื้นด้านในไม่ต้องเพราะสักเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดของด้านในด้วยสีฮาโต้เป็นทองน้ำนะครับ โอเคนะครับนี่คือคลิปสาธิตการลงสีเฟกเพื่อพร้อมที่จะไปผนึกแผ่นทองนะครับสวัสดีครับ